พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Real Yulgang Mobile อีกเช่นเคย ในตอนนี้ตัวเกมมีอัปเดตใหญ่คือระบบจุตินั่นเองนะครับสำหรับวิธีการจุติท่านผู้ชมจะต้องเลเวลสองร้อยสิบก่อนนะครับและอาชีพนินจาไม่สามารถที่จะจุติได้นะครับผมและเราต้องผ่าน quest นี้ด้วยครับขัดขวางการทำลายยุทธภพครับผม เงื่อนไขต่อมาคือท่านผู้ชมจะต้องออกจากสำนักก่อนนะครับถ้ามีสำนักอยู่เนี่ยจะไม่สามารถจุติได้ส่วนความสัมพันธ์นะครับให้เราไปเช็คที่ระบบเพื่อนนะท่านผู้ชมเนี่ยจะต้องยกเลิกการเป็นศิษย์หรืออาจารย์ออกให้หมดก่อนนะครับผมส่วนเพื่อนกับคู่รักยังคงอยู่ได้นะครับไม่เป็นไรครับผมแค่ศิษย์อาจารย์เฉยๆที่ต้องเอาออกและเงื่อนไขสุดท้ายคือจะต้องมีช่องว่างในกระเป๋าอย่างน้อยสิบช่องนะครับเมื่อทำครบทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะไปทำการจุติตัวละครกันซึ่งมันทำได้สองวิธีนะครับเดี๋ยวไปดูวิธีแรกก่อนเลยกันแล้วกันนะครับให้เราเนี่ยออกไปที่หน้าจอเลือกตัวละครก่อนนะครับผม ท่านผู้ชมจะเห็นว่ามันจะมีคำสั่งจุติอยู่ที่ด้านซ้ายล่างใช่ไหมครับ หลังจากนั้นให้ดูด้านซ้ายล่างนะครับจะมีคำสั่งจุติอยู่นะครับกดจุติได้เลยนะครับเมื่อทำการจุติบันทึกการพัฒนาตัวละครดังกล่าวจะถูกรีเซ็ตนะฮะโอเคจัดไปยืนยันได้เลยครับผมการจุติเนี่ยก็จะมีทั้งหมดห้าอาชีพนะครับเมื่อกี้บอกไปแล้วนะว่านักฆ่าเนี่ยไม่สามารถจุติได้นะครับแล้วมันมีอาชีพอะไรบ้างใช่ไหมอย่างเช่นตัวละครเนี่ยของผมเป็นหอกนะครับหรือว่านักทวนก็สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นโนโฮได้นะครับและเขาจะ fix เพศมานะครับก็คือโนโฮจะเป็นเพศชายต่อให้ท่านผู้ชมเล่นนักทวนหญิงมาตัวละครที่จุติแล้วก็จะเป็นเพศชายอยู่ดีพอนึกภาพออกเนาะส่วนคนที่เล่นนักดาบมาก็จะเปลี่ยนเป็นอาชีพฮันกวางครับผมอันนี้ก็จะเป็นตัวละครเพศชายส่วนคนที่เล่นนักกระบี่มาก็จะเปลี่ยนเป็นอาชีพฮารินเพศหญิง ส่วนคนที่เล่นนักธนูก็สามารถเปลี่ยนเป็นแมยูจินเพศหญิงได้ ส่วนคนที่เล่นหมอมาก็สามารถเปลี่ยนเป็นอาชีพมิโกะซึ่งเป็นเพศหญิงเหมือนกันครับ เมื่อท่านผู้ชมเลือกอาชีพที่จะจุติได้แล้วนะครับด้านขวาเขาจะเด้งขึ้นมาเลยว่าตัวละครตัวไหนของเราสามารถที่จะเอามาจุติได้นะครับเสร็จแล้วเขาจะให้เราเนี่ยทำการลงทะเบียนและจะต้องเลือกตัวละครที่เป็นสายนินจาเลเวลสองร้อยสิบมาเป็นเหยื่อใช้คำนี้ได้ไหมเออมาเป็นเหยื่อนะครับพูดง่ายคือท่านผู้ชมจะต้องเล่นตัวละครเลเวลสองร้อยสิบ สองตัวนะครับก็คือจะเป็นห้าอาชีพหลักที่ผมได้กล่าวไปก่อนหน้านี้และอีกตัวนึงก็คือนินจาเลเวลสองร้อยสิบครับนี่คือวิธีแรกนะแต่ว่ามันมีอีกวิธีหนึ่งที่ง่ายกว่านั้นนั่นก็คือการใช้หินจุตินั่นเองครับซึ่งหินจุติเนี่ยเราสามารถไปซื้อได้ที่ร้านค้านะครับเข้ามาแล้วก็ดูด้านซ้ายจะเจอคำสั่งร้านค้าอีกทีนึงแล้วก็มาเลือกที่ร้านค้าไอเทมนะครับแล้วดูด้านซ้ายจะเจอประเภทฟังก์ชันครับมันจะมีหินจุติอยู่นะครับซื้อได้ในราคา สามพัน เพชรนะครับผม หลังจากนั้นท่านผู้ชมก็เปิดกระเป๋าขึ้นมานะครับแล้วก็ไปกดใช้หินจุติได้เลยครับถ้าเกิดว่าเงื่อนไขครบตามที่ผมได้เล่าให้ฟังไปก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็ทำการจุติให้เราเลยทันทีภายในเกมครับ เมื่อเราจุติมาแล้วนะครับ จะเห็นว่าด้านหลังชื่อของเรามีสัญลักษณ์การจุติด้วยเห็นไหมแล้ว quest นี่ก็คือเริ่มใหม่เลยนะครับ เล่นใหม่ตั้งแต่เวลหนึ่งเลย แต่ข้อดีคือจะได้ status bonus เพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วหลาย ๆ อย่างก็ไม่หายไปอย่างเช่นอุปกรณ์ที่ผมติดตัวเนี่ย ก็ยังคงเป็นอันเดิมเป๊ะๆเลยครับผมไหนลองใส่ costume ดูดิยังใส่ได้อยู่ไหมอืม ก็ยังใส่ได้อยู่นะเห็นไหมเออเพราะฉะนั้นก็เหมือนที่ผมบอกอ่ะมันจะหายไปแค่บางส่วนเท่านั้นมันไม่ได้หายไปทุกอย่าง พอพูดถึงอุปกรณ์แล้วนะครับ ตัวเกมก็มีการแจกอุปกรณ์สำหรับอาชีพที่จุติมาแล้วด้วยนะครับ แต่เนื่องจากว่าอันนี้มันเลเวลหนึ่งไง ถ้าเกิดว่าเลเวลสูงๆ มันก็คงจะดีกว่าของที่เราใส่มาก่อนหน้านี้นั่นแหละครับ และด้วยความที่ของอยู่ครบนะครับทำให้การทำ quest ของเรานั้นโคตรของโคตรง่ายครับ ฟันทีเดียวก็แตกหมดเลยครับผมพูดถึง skill ของอาชีพที่จุติแล้ว ผมไม่รู้ว่ารู้สึกไปเองหรือเปล่านะว่ามันค่อนข้างอลังการและมีประสิทธิภาพค่อนข้างเยอะเลยอ่ะอันนี้คือเป็นอาชีพทวนนะครับที่อัปเกรดขึ้นมาเป็นโนโฮเนาะก็อย่างที่เห็นเลยครับว่าดูค่อนข้างดีใช้ได้เลยครับ ตีเป็นวงกว้างตีรอบตัวอะไรแบบนี้ก็มี และถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากจะปล่อย bot เก็บเลเวลนะครับแนะนำว่าให้เล่นไปประมาณสัก ห้า นาที สิบ นาทีอ่ะมันจะมี dungeon ใต้ดินพันชั้นจำได้ใช่ไหมเออนั่นแหละเราก็มาไต่พวกใต้ดินได้เลย เพราะว่าค่า ซี พี หรือพลังเราสูงตั้งแต่แรกอยู่แล้วไงครับมันก็ปล่อย bot ยาวๆได้เลย คือในกิจกรรมเนี้ย monster มันจะออกมาเป็นระลอกระลอกถูกไหมครับ แล้วเราไม่ต้องกดอะไรเลยก็ได้ปล่อย bot ไว้เลย ถ้าเกิดว่าเราไหวอ่ะมันจะมีการต่อสู้ในชั้นถัดไปให้เราเลยโดยอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นผมแนะนำนะ ใครมีคอมพิวเตอร์มี emulator เนี่ยเปิด bot ทิ้งไว้แล้วไปนอนได้เลย ตื่นมาอีกทีผมคิดว่าเลเวลน่าจะพุ่งไป สี่สิบห้าสิบ โน่นเลยอ่ะและนอกจากนี้นะครับในหลาย ๆ dungeon นะมันจะเริ่ม drop เจ้านี่ครับเหรียญจุติครับซึ่งท่านผู้ชมเนี่ยสามารถเอาไปซื้อของได้ที่ร้านค้านะครับก็เข้าไปที่ร้านค้าที่เดิมเลยเนาะเสร็จแล้วก็มาดูด้านขวาสุดเลยครับร้านค้าแลกเปลี่ยนแล้วก็ด้านซ้ายเนี่ยให้สไลด์ขึ้นไปจนกว่าจะเจอเจ้านี่นะครับร้านค้าจุติมันก็จะมีพวกของให้แลกเห็นไหมครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าใช่ไหมหินอัพกงอัปเกรดต่างๆนะฮะคัมภีร์เสริมพลังเกาะนู่นนั่นนี่คือเกี่ยวกับจุติเนี่ยมันจะอยู่ที่นี่ซะเยอะเลยนะครับขาดของอะไรก็ลองแวะเข้ามาดูได้ และที่สำคัญเลยคือพวกรางวัลที่เขาแจกให้เราตามเลเวลอะไรแบบนี้ก็ถูก reset ด้วยนะเรียกได้ว่าได้รับรางวัลเบิ้ลกันไปเลยนะครับถ้าเกิดว่ามีการจุติแล้วรวมไปถึงกิจกรรมด้วยใช่ป่ะไอ้พวกกิจกรรมที่อยู่ด้านขวาบนอ่ะมันจะมีพวกแบบบรรลุพลังบรรลุเลเวลอะไรเงี้ยก็จะได้รับเพิ่มเติมเข้าไปอีกด้วยนะครับโอ้โหนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมเราควรจะจุติถ้าเกิดเราจุติได้นะครับมันไม่มีอะไรเสียเลยครับสำหรับระบบจุติก็จะคร่าวๆราวๆนี้นะครับถ้าเกิดขาดตกบกพร่องอะไรไปก็บอกกันด้วยกันละกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมในช่วงนี้กันดีกว่าบางคนอาจจะบอกว่าโหตัวแรกยังไม่ได้เล่นเลยนะครับจะจุติยังไงไม่เป็นไรครับคือตอนนี้เขามีพวกกิจกรรมต้อนรับผู้เล่นใหม่ด้วยนะครับแค่เราสร้างตัวละครใหม่มาครับไปดูที่กระเป๋าจะเห็นว่าโหแจกของค่อนข้างเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นชุด costume ครับเดี๋ยวผมกดรับแล้วเดี๋ยวใส่ให้ดูกันละกันเนาะแล้วก็มีพวกอุปกรณ์ด้วยนะครับมีสัตว์เลี้ยงสัตว์ขี่เรียกได้ว่าทำให้เราสามารถเริ่มต้นเล่นตัวใหม่ได้อย่างชิวๆเลยครับนี่ใส่ก่อนเลยละกันเป็นไงโหค่าพลังนี่ดีดขึ้นไปเลยทันทีครับหลายพันเลย แล้วก็อย่าลืมมาที่เมนูขวดยานะ เพราะว่าเราจะได้พวกไอเทมที่ต้องกดใช้งานก่อนด้วยนะครับ นี่เห็นไหมโอ้โห ได้มาอีก สาม รายการครับ แล้วก็ได้อาวุธมาอีก ซึ่งอาวุธมันจะตรงกับสายอาชีพอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็พวกนี้เหมือนกันครับ ให้เรากดคำสั่งเคลื่อนย้ายเลยก็ได้ เขาจะเปิดหน้าจอที่เกี่ยวข้องขึ้นมา อันนี้ผมยกเลิกกันแล้วกัน อันนี้เขาจะสอนการเล่นไง แต่ว่าตอนนี้เราเล่นเป็นอยู่แล้วเนาะ ก็มากดลงทะเบียนได้เลยครับ ได้มาแล้วครับ สัตว์เลี้ยงหนึ่งตัวนะครับผม แล้วกดติดตั้งไปด้วยนะ น้องเขาจะได้ออกไปช่วยสู้เลยทันทีครับผม ทีนี้ก็มาที่แถบสัตว์ขี่ต่อเนาะเราก็มาทำการลงทะเบียนเหมือนเดิมเลยครับ ลงทะเบียนเสร็จแล้วก็ติดตั้งครับ หลังจากนี้เวลาเราเดินทางไปไหนมาไหนไกลๆเนี่ยก็จะมีการขี่สิงโตทันทีครับ เป็นไงแค่เริ่มมาก็ได้ไปแล้ว สามสี่ อย่างด้วยกันนะครับ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวลืมลืมลืมใส่ของที่เราเปิดกล่องมาไง กดใส่อัตโนมัติไปเลยก็ได้เนาะ แล้วก็เสื้อผ้าด้วยใช่ไหมครับไม่ไม่ใช่เสื้อผ้าเครื่องประดับเครื่องประดับ นี่ไงใส่อัตโนมัติให้หมดเลยครับ แค่เริ่มเกมมาพลังต่อสู้ก็ล่อไป หกหมื่น กว่าแล้วทันที พอเอาตัวละครมาทำ quest เป็นไงครับ ยิงดอกเดียวแตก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 กันรัวๆเลยครับผม นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมเกี่ยวกับการจุติอีกตั้ง สาม กิจกรรมเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยแล้วกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกเลยครับก็คือถ้าเกิดท่านผู้ชมเนี่ยเป็นหนึ่งใน ห้า คนแรกที่มีการจุติในแต่ละสายอาชีพนะครับ จะได้รับรางวัลตามนี้ไปเลยนะครับ ที่ผมสนใจก็นี่แหละครับ อาวุธจุติประจำอาชีพครับผมได้ไปเลยระดับ เอส อาร์ นะครับ น่าจะโหดอยู่พอตัวเลยนะเนี่ยและยังมีบัตรสวัสดิการคัมภีร์เสริมพลังและหินประสบการณ์อาวุธจุติระดับสูงด้วยแต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่ได้ติดอันดับก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ยังมีการแจกของมาให้เราตั้ง สี่ รายการเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นกล่องยุทธภัณฑ์ราชันหรือว่าปีศาจระดับ เอส อาร์ กล่องสุ่มยุทธภัณฑ์ระดับ ยู อาร์ หินประสบการณ์อาวุธและเกราะจุติระดับสูง และกิจกรรมสุดท้ายครับ วัดกันที่ค่าพลังหรือ Combat Power สูงที่สุด สามสิบ อันดับจะได้รับรางวัลพิเศษ แต่ว่าเขาจะจัดรวมกันทุกเซิร์ฟเวอร์นะครับ ผู้ที่ได้อันดับหนึ่งนะครับ จะได้เกราะจุติประจำอาชีพ ปลอกแขนจุติประจำอาชีพ รองเท้าจุติประจำอาชีพระดับ เอส อาร์ นะครับ ส่วนที่สองที่สามจะได้เหมือนกันแต่เป็นระดับ S ครับ และที่สี่ขึ้นไปเนี่ยก็ดูรูปประกอบได้เลยเห็นไหมอันนี้ก็คือจะเป็นเครื่องประดับเทพมารยันคุ้มครองรูบี้ด้วยนะครับ และอันดับที่ สิบเอ็ดถึงสามสิบ ก็จะได้กล่องเครื่องประดับเทพมารยันคุ้มครองแล้วก็รูบี้แต่ก็จะน้อยลงเท่านั้นเองครับ และนี่คือตัวอย่างเซตชุดประจำอาชีพนะครับ สวยงามใช้ได้ครับผม เอาล่ะก่อนจากลากันไปนะครับ ในคลิปนี้ผมมี item code มาแจกด้วยนะครับ ก็ให้เราเปิดคำสั่งตั้งค่านะครับ แล้วมันจะมีตรงนี้ครับที่เป็นแถบข้อมูลนะครับ แล้วก็จะมีกรอกคูปองตรงนี้ แล้วก็ใส่คูปองเข้าไปได้เลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทิ้งโค้ดอันนี้เนี่ยไว้ใต้คลิปด้วยกันละกันเนาะจะได้ก๊อปไปใส่กันได้ง่ายๆครับ ส่วน item code ที่ผมเอามาให้เนี่ยมันจะได้รับรางวัลเป็นป้ายมุทะลุระดับ ห้า หนึ่งชิ้นครับผม และถ้าเกิดอยากได้โค้ดมากกว่านี้ลองแวะไปดูตามช่องทางต่างๆเหล่านี้ได้เลยนะครับผมไม่ได้มีแค่ช่องผมช่องเดียวนะมีอีกตั้งหลายช่องครับแล้วของก็ไม่เหมือนกันด้วยนะอย่างเช่น มิสเตอร์ Silver เนี่ยจะเป็นกล่องสุ่มอาวุธระดับ เอส อาร์ นะครับของคุณ Dark Sky ก็จะเป็นยันคุ้มครองพิเศษอะไรแบบนี้เป็นต้นครับ งั้นเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับใครที่สนใจแล้วก็ลิงก์ Download อยู่ใต้คลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใครมีอะไรแนะนำเพิ่มเติมก็จัดไปได้เลยจ้า